ทุกวันเนี้ยพวกมึงยังรุกราน ยังไม่ให้ประชากรที่อยู่ติดชายแดนที่อยู่ความสงบสุขเลย ทั้งที่ที่ชายแดนโอเบจวน หนองจัน มันคือที่ดินของกัมพูชา แต่พวกมึงยังรุกรานที่ดินของพวกกูแต่ละวัน แล้ววันเนี้ยคือพวกมึงร่ายลวดหนาม ปล่อยควันพิษ ทุกแบบอย่าง นี่หรือพวกมึงที่บอกว่าเคารพกฎหยุดยิงของสากล มึงไม่ได้ทำตามกฎหยุดยิงของสากลเลย พวกมึงรุกรานอยู่ที่เนี้ย มันก็เป็นที่ดินของกัมพูชา ถ้าพวกมึงบอกว่ามันเป็นของพวกมึง มึงเอาที่ดินโฉนดที่อยู่ติดชายแดน ที่มึงบอกว่ามันเป็นของมึง เอามาโชว์เป็นหลักฐานเลย ว่ามันเป็นของพวกมึง ที่หนองจัน มึงก็เล่นแบบสกปรก มึงก็ไม่ใช่ทหารที่นักสู้
กราบสบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดหนุ่มเขมรปากแจ๋วออกมาอีกแล้วครับผม ออกมาตอบโต้คนไทยนะครับ ด้วยการนะครับ ด้วยการหานะครับ หาลือว่านะครับ ใส่ความประเทศไทยว่าไทยนี้นะครับ รุกรานไม่หยุดนะครับ ก่อปัญหาไม่หยุดนะครับ ซึ่งฟังเขาพูดออกมาแต่ละคำนะครับพี่ๆ ประเทศไทยนี้คือไม่มีสิ้นดีเลยนะครับ เนาะ ประเทศไทยนี้คือไม่มีชิ้นดีเลยนะ คือสิ่งที่เขาพูดออกมานะครับ เขาบอกว่า ป่านนี้ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดปั่นป่วน ยังไม่หยุดระรานนะครับ แผ่นดินเขมร โอ้โห คือนั่นแหละครับ คนนี้เนี่ย คือหนุ่มเขมรคนเนี้ย เขาจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เขาจะพูดอย่างนี้ทุกครั้ง เพื่อที่จะให้นะครับ คนอื่นมองประเทศไทยนี้แบบเป็นประเทศที่ไม่ดีนะครับ แย่งชิงแผ่นดินเขมรนะครับ โอ้โห ดูเขาพูดแต่ละคำนะครับพี่ๆ ฟังเขาพูดแต่ละคำนี้คือแบบยังไม่หยุดนะครับ ก่อกวนยังไม่หยุด แย่งดินแดน หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ผ่านๆ มานะครับ คือบ่าวลำก็ไม่เห็นว่านะครับ คนไทยไปทำอะไร ส่วนมากมีแต่เขมรนะครับ ไประดมชาวบ้าน ไประดมพระนะครับ ไประดมเด็กเล็กตีนแดงนะครับ นะ เข้ามาปั่นป่วนทหารไทยนะครับ แล้วก็เขวี้ยงก้อนหินนะครับ เขวี้ยงไม้ โอ้โห หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ใส่ทหารไทยนะครับ แล้วก็ไปดึงลวดหนามออกนะครับ ดึงลวดหนามออก มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ อันไหนที่เขาทำได้เขาทำหมด นี่คือนิสัยของเขมร แต่พอสุดท้ายนะครับ นะ ไปโยนความผิดให้คนไทย หาว่าคนไทยนี้นะครับผมนะ ระรานไม่หยุดนะครับ นะ ระรานไม่หยุด ไม่หยุดไม่เลิกสักที แล้วยังหาว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของเขมร คือบ่าวลำก็ไม่เข้าใจว่าเขาเอาตรงไหน เขาเอาอะไรมาวัดนะครับ นะ บ่าวลำก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่รู้ๆ ก็คือนะครับ แต่ที่รู้ๆ นะครับผมนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้นะครับผมเนาะ ฝั่งที่ว่ามีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะครับ คือเป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าที่ดินตรงนี้นะครับผม มันเป็นที่ที่พี่น้องชาวไทยนะครับนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ไร่ที่สวนนะครับ สวนต้นยูคานะครับ สวนอ้อยนะครับ สวนมันนะครับ โอ้โห เยอะแยะนะครับ แต่ชาวบ้านพวกเขมรนะครับ นะ ชาวบ้านเขมรเนาะ บุกกันเข้ามานะครับ ข้ามกันมานะครับ บุกกันข้ามมาถึงแผ่นดินไทยนะครับ แล้วก็มาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยยังไม่พอนะครับ และยังหาเรื่องว่าคนไทยนะครับ ไปแย่งดินแดนเขมรนะครับ ระรานไม่เลิก โอ้โห ซึ่งฟังคำพูดแล้วก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ เพราะสิ่งที่เขาพูดออกมานั้นคือเขาโยนความผิดให้กับประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น หลายสิ่งหลายอย่างหลายครั้งนะครับ ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ปัญหาต่างๆ นานา คือเขมรเป็นคนเริ่ม เป็นคนยุแหย่ ลองคิดดูว่าถ้าวันนี้นะครับนะ ถ้าวันนั้นชาวเขมรนะครับผมเนาะ ไม่เอาชาวบ้าน ไม่เอาพระ ไม่เอาคนแก่ ไม่เอาเด็กเล็กนะครับ เข้ามาปั่นป่วน เข้ามายุแหย่นะครับ ปัญหานี้มันจะเกิดไหม มันไม่เกิดนะครับ ปัญหานี้มันก็ไม่เกิด เผลอๆ เรื่องราวมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะเริ่มคลี่คลายไปแล้วก็ได้นะครับ แต่เขมรไม่ยอมจบนะ เขมรไม่ยอมจบ คือเขาจะทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้แบบให้เห็นภาพเยอะๆ ว่าทหารไทยนะครับมาทำร้ายประชาชนชาวเขมรนะครับ มาทำร้ายประชาชนชาวเขมร แล้วเขาก็จะเอาภาพนี้ไปร้องศาลโลก ไปฟ้อง UN ต่างๆ นานาที่เขาเคยทำ อันนี้คือภาพที่บ่าวลำได้จินตนาการไว้ แล้วบ่าวลำก็เชื่อว่าเขาต้องการแบบนี้จริงๆ นะครับ เขาต้องการแบบนี้จริงๆ <coughs> ดูเลยนะครับ พอแต่ประชาชนเขาเริ่มบุกเข้าไปในชายแดนนะครับ เข้าไปรื้อลวดหนาม เขาก็เริ่มทำการไลฟ์สดถ่ายคลิปเยอะแยะมากมายนะครับ คือเขากะเกียมไว้หมดแล้วนะครับ เขาคุยกันไว้หมดละ กับประชาชนของเขา กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร แล้วพอเห็นประชาชนนะครับ ดึงลวดหนามของทหารไทย ทหารเขมรถ้าไม่เป็นใจนะครับ ก็ต้องห้ามเนาะ เพราะว่านี่มันเป็นทรัพย์สินของคนไทยนะครับ ลวดหนามนะครับ ลวดหนามนี้นะครับ คือเป็นทรัพย์สินของคนไทยนะ ถ้าจะให้แบบทหารไทยจับ หรือว่าตำรวจไทยจับก็ได้ เพราะว่าอันนี้เท่ากับแบบมาขโมยนะครับ ขโมยหรือว่าแบบโกงเอาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ถ้าเขาจะจับก็ได้นะ เพราะว่าคุณมาขโมยทรัพย์สินของเขานะ มาขโมยทรัพย์สินของเขานะครับ แล้วก็ยังมาทำร้ายเจ้าหน้าที่เขาอีกนะครับ เขวี้ยงไม้เขวี้ยงอะไรใส่ โดยเฉพาะพระนะครับผม โอ้โห คือใส่สบงแล้วทรงพลังเลยนะ พระเขมรเนี่ยสุดยอดเลยนะ สุดยอดมากๆ นะ สบงบิน สบงปลิว แต่ละทีนี่ โอ้โห ออกฤทธิ์เดช โอ้โห สึกเถอะนะครับ สึกเถอะ สึกออกมาแล้วจะรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ใส่สบงอยู่ ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก๋านะครับ เนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ขอให้พี่ๆ ทหารชาวไทยนะครับผมนะ จงปลอดภัยกันทุกนายนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ